อันนี้หอยอย่างเพื่อนจ๋านะคะ
อืม
นี่นะคะนะคะ
นี่นะครับ FC ก็
นี่ค่ะ โอ้
นี่
FC
โห
คือตำถาดเนาะ
จ๋า ตำถาดตำถาด
โอ้โหหน้าตามันเป็นอย่างนี้
อา ตำถาด
หน้าตาเหมือนพี่แดงเลยว่ะ
เฮ้ย มันก็ มันก็ ไอ้
เอาไปประมาณหน้าตาเหมือนพี่แดงแล้วค่ะ
อัปลักษณ์แล้วนะถ้าเป็นอย่างงั้นน่ะ
อะไร มันเรื่องจริงไหมเนี่ย
เนี่ย อัปลักษณ์แล้วนะ
ก็หน้าตาพี่แดงอยู่นี่ยืนโดโดนี่นี่
อือฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันดู
นี่
เนี่ยอย่างเงี้ย
ก่อนเพื่อนจ๋า
คืออัปลักษณ์แล้ว
เนาะค่ะเนาะค่ะ
อืม
โห
อันนี้นะคะ FC จ๋าเอาเอามาหัว
สาววินเทจจัดให้เด้อ
นี่นะครับ FC
นี่ค่ะ มาน้ำลายไหลค่ะ
ค่ะนี่นะคะ FC จ๋านะคะเนาะค่ะ
ยายคืองามแท้มือนี่
โอ้โฮ อันเนี้ยน้ำลาย
คือไม่เรื่องหน่อไม้
น้ำลายไหลของจริง
ของจริงค่ะไม่ใช่ของปลอมค่ะ
อืม
เสียดายไม่มีข้าวเหนียวอีนางลืมข้าวเหนียวมา
นี่เนาะ
นี่ค่ะ
ว่ะ
อืมลืมเอาคอยก็
แม่เดี๋ยวเอามาให้
โอ้นี่มี
แต่งตัวหลายเนาะ
นะคะ ไม่ละน้องเขามีเธอจ๋า
เจ้าหูจักบอย
นี่ไงห้อยอยู่นี่ไง
อืม
FC
อ่าสาววินเทจนะคะ
ยายเข้าไปแล้วยายก็สระผมล้างหน้าล้างตา
โอ้โฮ
เออ
ใช้พีทีสกิน
ทรง ไหนดูดู
นะสวย
อ่า
ไม่ ดูทรง โอ้โฮ
ค่ะสวยเลิศนะคะนะคะ
เครียดเลยว่าทรงผม
เครียดเรื่องอะไร
สี สีผมนี่ โอ้โฮ
จับเลย
โอ้เออ
บาดใจบาดตา
เออ
นี่ค่ะอ่ะ
นะคะ
นี่
อะ
เครียดเลยทรงผมนี่ สี
ทรงผมบาดใจ
โซ
ผมสีผม
โหย
บาดตา
โอ้โฮเครียดมากเลยโอ้โฮสีเออ
อันนี้แหละ วัยรุ่นอาย วัยรุ่นอายทรงนี้น่ะ
เหรอ
เพราะเช้า
ไม่เอาสีเขียวบ้างนะ ทีหลังเอาสีเขียวนะ
เออ ก็ไม่มี ถ้ามีค่อยซื้อมาเลย
อ๋อมี
เอาฮอตสีม่วงผู
มเหรอเออ สีเปลี่ยนไปอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
เออ เจ็ดสีเขาจะเปลี่ยนทุกสี
ค่ะ
อา อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งเนาะ รับรองเลยเนี่ย
บาดใจบาดตา
อา
บาดตาบาดใจ
สีผมบาดตาบาดใจนะคะ
อืม
ยิ่งกว่าคุณหญิง
ไม่มี
ยิ่งกว่าคุณหญิงอีก
ไม่มีใครทำได้
อ๋อไม่มี
นอกจาก
ค่ะ
ใครเขาทำไง
มาดามกกอก
มาดามกกอกนะคะตอน
อ๋อ อ๋อไม่มีใครเขา
เพราะว่าคน
นี้นะ
ทำ
อื่นทำเขาไม่กล้าทำเด้
คะ
อ๋อ
ขนาดแต่งตัวนี่เขายังให้คอยเลย
เหรอ
ที่ให้มันขอย
เออ
ใครอะ
ไว้มันอิจฉาตัวมันสวย
ใครเขามาทำอะ
บ่ฮู้จักแล
นางสวยเกินเลิศป้
อืม
ว
ระเสริฐศรีมาดามสีสุริโยนะคะสีกกอกนะคะ
อือ อื้อฮือ
อืมค่อยชิมกันเด้อเป็นคำแรก
โอ้โฮชิมก่อน นะ
นางกำลังชิมแล้วค่ะเนอะค่ะ
แล้วก็ดูนะครับเนาะ
อืมนะคะ
อืม
เออ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะ
โอ้ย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 ช่วยกันทำมาหากิน
เป็นไง โอ้โฮ
ลืมน้ำลายตามวะ
โอ้โฮ เป็นไง
เป็นยังไงคะ
เพื่อนจ๋าจะลืมน้ำลาย
อืม
พอดี
ตามเธอ
ฮะ
บ่เผ็ดบ่หยังพอดี
เหรอ
นะคะเดี๋ยวมาดู
อ่ะ
ใช่
ใกล้ๆ
ถ้าเจ้า
เหรอ
ไหมคะ FC จ๋า
กินนะพอดี
เหรอ
นะคะ
อืม
อืม
ค่ะสวัสดีเจ้านะคะ
หนูใส่จนหมดเลยนะพริกนะ
บดถุงอะนะ
อืม
อุ้ยว่าพี่ลึกว่ะ
แต่
เอา
อืม
ไม่ตำเหล็กไงหนูจ๋าแต่ไม่ตำแหลก
ก็ได้สำนี้
อืม
บ่บ่คอยเอามาบักหลายหนึงแหม่
ตำตำเป็นเม็ด
เหรอ
ใส่จนหมดเลยไม่เผ็ดใช่ไหม
พี่แดงนะกินไม่ได้โลดเจ้านะ
ใช่เหรอ
อืม
ก็ลองดู
หมดเลยได้หนูใส่จนหมด
นั่นแหละอร่อยอร่อย
อืม ลองดูว่าจะเผ็ดเผ็ดหรือเปล่า
พี่แดงก็กินนั่นน่ะ กินไม่ได้ก็กินแต่อันนั้นนะพี่แดง
อืม เดี๋ยวจะลองดูนะครับเนาะ
กินไม่ได้ก็กินอันหน่อไม้นั่นแหละ
จะลองดู
เดี๋ยวไปล้างตะเกียบก่อนแอดหอมไหม
เดี๋ยวผมต้อง
นี่ไงช้อนเยอะแยะเลยแม่
นี่แม่ล้างตะเกียบพี่
เฮ้ยชอบเป็นเทศ
ฮะ
อืม
เออ
อะไร
อืม
เป็นอะไร
อืม กิน
มันแซ่บ
กิน
อื้อฮือ
บักแสบแสบหลาย
อืม ต้มยังไงให้มันอร่อย
บ่คือของเจ้าเด้ของคอย
หือ
ต้มยังไงให้อร่อย
อันนี้มันอร่อยอยู่แล้ว เพราะว่าหน่อมันอยู่ใต้พื้นดินมันขาว
หือ
อ๋อ
หน่อตัวเองเอามาใช่ไหมเพื่อน
อืม อืม
เป็นหน่อไม้อะไรไผ่ป่า
อ๋อเนาะค่ะ
อืม
หรือเป็นอะไร
หน่อไม้ไผ่ป่า
อ๋อเหรอเธอเอา
เนาะ
สวัสดีลุงพล
เธอเอามาจากบ้านเหรือเพื่อน
หือ
ไปวัด
อืม
ติดตาม
อืม
บ่ได้แม่นลุงพลเด้ออยู่นี่นะมียายจำลองคนเดียว
ค่ะ
ลุงพลทำงานอยู่
ค่ะค่ะสวัสดีเจ้า
อืม
เจ้าค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวแอดหอมอันนี้ก่อนเข้าห้องน้ำก่อนห้องน้ำวิเดชมีไหนที่นี่แหละ
นี่ค่ะ
ไหน
นี่ค่ะ
ค่ะ
อยู่ข้างไอ้เนี่ย
เพราะใจให้อืมติดตามค่ะโอ้โฮวันนี้คนดูเยอะงานสิบเจ็ดสิบท่าน
บ่อขยะนั่นน่ะ หือ หือ
นี่ตอกเหรอ
อืมอืมไม่เคยได้เลย
หนูทำไม่เป็น
อ๋อมันก็เหมือนไลฟ์สดนี่แหละ
อืม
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 มากินส้มตำเด้อสวัสดีค่ะ เข้ามาคุย มาพูดคุยกับมาดามจำลองเนาะจะได้ไม่ต้องเครียดค่ะ อืม
ไม่เครียด
อืมบ่ต้องเครียดเด้
หรือจะเครียดกว่าเดิม
ไม่เครียดกว่าเดิมดอกสิไปเครียดได้จั่งใดแหมเจ้ามาหาว่าแหม
อา อืม
อืม เจ้าก็คือกันล่ะคันเจ้าขาดข่อยมือหนึ่งเจ้าฮอดตอเต่าพู้
อืม เหรอ
เอ้ย
อื้อฮือ
บ่ได้ยินเสียงข่อยน่ะข่อยบ่มาหยอกอยู่ในป่ายางนี่
อืม
อืมแม่นน่ะบ่
อืม
ข้อย
แล้วเหรอ
ข้อยคิดว่าคันเจ้าได้กินของดี เจ้าต้องโทรไปหาข่อยแน่นอน
โอ้ เผ็ด ๆ ๆๆ
โอ้โต
หือ อื้อฮือ
มันเผ็ดอะมันเผ็ดที่ไหนอืมกระจอกมากอะ
อืม
นี่นะคะ FC จ๋านะคะ
มีอาการ
ที่นี่นะคะ เราก็กินกันอยู่นะคะเนาะค่ะ
ปากเริ่มบานแล้วครับเนี่ย
ฝากเด้อฝากเด้อนะคะ FC จ๋าเดี๋ยวแอดจะอ่านเด้อยังไม่ได้อ่านไลฟ์ใครเด้อนะคะ กินกันนี้กับมาดามสหายก่อนนะคะนะคะ พี่แดงนะคะ
สวัสดีค่ะป้าจำลองสบาย
สาวนันเท ค่ะ ขอบคุณพี่แดงมากเลย
สบายนะคะสบายค่ะ
อืม
แต่ซับจางนิดหน่อย
ค่ะ
อืม
อืม
จางนิดหน่อยไม่จางเยอะเท่าไหร่
อืม เงินไปเที่ยวเดียวเดียวก็กลับ
ก็กลับ
อื้อฮือ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีทุกคนนะคะนะ
เงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาลำบาก
อืม เหรอ
อืม
อืม
ยังจริง
นี่เหรอตัวหนอนี่เหรอ
อืม
อืมหวาน
อืม
หวานอันใดจะชื่นใจ
อื ม
เอาไปแกงก็จะอร่อยเนาะ
เศร้าแก้มนาง
กับพริกกะปิ
อืม
อืม
อื้อฮือ
สวัสดีค่ะมาดามลอง
หอมด้วย
ยาย
เข้ามานั่งสิแม่
ยาย
เข้ามาได้นะ
เดี๋ยวก่อน
ยายยัง ยังปักธงชัย
อืมเข้ามา
โอ้ ปักธงชัยบ่
อืม
อ้าว แล้วไอ้นี่เขากลับไปแล้วเหรอ?
ไม่ครับ สวัสดีครับ ใครคะ
เขามาทำผมอะ
ใคร
พี่ดา
แม่ดา
โอ้ยชุมเจ้าอยู่น้ำเดียวจังเหิงมาถามก็ยังคอยมาออกมาทีหลัง
อืม อือ
แม่ดา อยู่ต้องถามแม่แม่อืมต้องถาม
อืม
ไอ้หอม
แม่แม่จันหอมนู่น
อืม ยายกลับบ้าน
อืม เขาทำเสร็จเขาไปเลยเหรอ?
รีบไปรับหลาน
อืม
นอผัวนางไปเสาะมากันเนี่ย
หน่อไม้น่ะหนูต้มมาจากบ้าน
นี่เหรอ
ค่ะหนูเอามาต้มที่นี่แล้วเอามาจากบ้าน
อ๋อเหรอ
สีเหลืองนะ
เออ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 
สวัสดีค่ะ คุณป้าจำลองชาวติ๋มบ่เนาะชาวติ๋มเด้อ
ตัวเล็กแต่นางหันเหรอ
ชาวติ๋มเด้อก็เห็นตัวน้อยยังบ่ทันเฒ่าปานนั้นสายตาดีกินพริกเยอะ
อืม หือ เหรอ?
มีคนบางคนอายุอ่อนก็คอยบอกให้คอยไปตัดแว่น หื
อืม
อคอยสิไปตัดเฮ็ดหยังขนาดมันอายุอ่อนก็คอยแม่งมันยังตัดแว่นเบิ่งมามาสั่งให้คอยไปตัดแว่นแหม
ทำไมอะ? อืม
อืมอุ้ยมันเผ็ดนะนี่ ใครบอกว่ามันไม่เผ็ด
ข้อยบ่ได้เผ็ดเด้อซื่อๆ
อืม
เอาบอก
อืม
อืม
เขาว่าตังปีนนั่นกะ
พริกที่พี่แดงชื่อมา10บาทนั่นแล้วก็กินนู่นกินนี่ค่อยกินจนหมด
เอา
เหรอ?
เอออีหลีเจ้าเห็นอยู่บ่จ๊ะเออ
เผ็ดพิษนั่นนะ
หนูเห็นอยู่เจ้าที่เจ้ากินกับลาบเหมือนนั่นนะโอ้กินเอากินเอาหนูกินไม่ได้เลยหนูเผ็ด
ปากบานเลย
อืมก็กินได้
อืม
โยโยไทยเป็น
ยายจำลองเพิ่งไลฟ์สดเพิ่งไลฟ์สดบ่จ้ะเพิ่งเห็นไลฟ์สองสามหนแล้วค่ะ
ฮะ มันไม่เค็มเหรอแม่
มันอยากกินปลาร้าพระบิดาทำกิโลด
อืม บอก
จริงเหรอ
อืม
ขวดนี่นะ
ตั้งหู ตั้งหูเท่จังค่ะ
ไม่ใช่
คุณยาย กินหยังยาย เป็นตาเซฟติดกระโดกกินตำบักหุ่ง
เขาว่าลุงอีกนะเดี๋ยวฉันจะว่าอีกแล้ว
นะจ๊ะ
ว่าให้ลุงเป็นบิดาพระบิดาแห่งมันอยู่อีห่านะ
ข้าวเหนียวอยู่นี่เด้อน้ำหนูนี่
เออเอออีห่านั่น
ก็มื้อนี้ก็น่าจะอร่อยแล้วนะ พอแล้ว
พอละ
เผ็ดนะ
อ๋อ
นี่ก็ โอ้โฮ คืออะไรอะ
เค็มนะจันหอมแกเฮ็ดเนาะ
อืม
หือ
ก็ฉันใส่น้ำตาลด้วยนะเพื่อนจ๋า
โอ้ย ตายแล้วตำบักหุ่งข้อยบ่มักใส่
อืม ก็เอาถาดนี้ เอานี้มา เอายกนี้ไปดีกว่าไหม
ในนั้นก็มีนะหน่อไม้นะในถุงนั้นก็มี
หือ
อืมบ่แซ่บคือของข้อย
อืม
บอก
อืม เดี๋ยวอืม พี่แดง
หือ
อ่า เออโอ๊ยว่าสิว่าหยังลืมแล้วว่ะ
หือ นึกออกแล้วบอกก่อน
มันเค็มไหนข้อย
เขาไม่สนใจอยู่แล้ว
ข้อยบ่มักเดะ อันตำบักหุ่งใส่
อยู่ FC เอสไม่ได้อ่านในห้องขอโทษนะคะ
ใส่ ใส่น้ำตาลน่ะไม่มันบ่แซ่บเนาะ
FC ที่รักทุกท่านจ๋านะคะสวัสดีค่ะ
อืม
ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ค่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อนะคะไลค์ทิ้งไว้ก่อนเด้อกินข้าวก่อนเด้อ
ก็จบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ค่ะ ค่ะ
เติมน้ำตาลอย่า
อืม
เติมน้ำตาลพี่สาวว่าเติมน้ำห้าน้ำตาล
ไปลงมือแรงก็ได้ มันบ่มีไม่ค่อยมี
อืม
อืม
ไม่ลง
ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC กด
ไม่ คิดไม่สนใครลงตอนไหนก็ได้
อืมแล้วมันไปถ่ายกับคนอื่นก่อน
ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วย
เออ
อืม
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วจะถ่ายกับผู้อื่น.